ข้าวโพดจะแห้งหมดแล้วครับ แต่อายุการเก็บเกี่ยวยังไม่ได้ก็เลย จำเป็นต้องรอนะครับ เพราะว่า ถ้าอายุมันไม่ได้เนาะถึงเก็บเกี่ยวไป ผลผลิตหรือว่า ผลที่ออกมา ก็คืออาจจะไม่ เต็มร้อยหรือว่าไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ เขาก็อาจจะกด ราคาหรือว่า ไม่ให้ราคาเรา ดีๆนะครับ ก็ ต้องรอเนาะ ก็ประมาณ9 วัน 10 วันนี้แหละ วันนี้ก็เลยพามา ชมนะครับ น้ำก็ยังไม่แห้งเนาะนี่ครับ แต่ก็เริ่ม ลดลงไปมากแล้วนะครับ ถึงลดลงไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะเพราะว่า ข้าวโพดก็ เริ่มยืนต้นแล้วก็ เริ่มตายนะครับ เริ่มล้มเนาะนี่ครับ หนูก็เริ่มกินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูนะครับว่าข้าวโพด ข้างในจะเป็นยังไงเนาะน้ำท่วมแล้วก็ ยืนต้นตายเนาะ ว่าเม็ดข้างในมันเริ่มแห้งหรือยังนะครับ นี่ครับเม็ดข้างในก็ ถึงแม้ว่ามันอาจจะ ไม่แก่หรือว่ามันไม่เต็มร้อยเนาะแต่ประมาณนี้ก็ ถือว่า ยังพอได้ผลผลิตอยู่นะครับ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักก็ อาจจะ ลดลงไปมากเนาะ น้ำหนักก็อาจจะ ไม่ค่อยได้นะครับ จุดนี้ ข้าวโพดมัน โดนแช่น้ำไว้นานนะครับ ก็เลย ล้มแล้วก็ บางต้นบางฝักก็เริ่มมีกลิ่น เหม็นนะครับ โดนสำรวจดู รอบๆแล้วก็อาจจะมีประมาณ ไร่เศษๆนะครับ ที่มันล้มเนาะ แต่จุดไหนตรงไหนที่มัน แก่หรือว่า มันทัน สร้างเม็ดสร้างแป้งถึงแม้ว่ามันไม่แก่เต็มที่เนาะ มันก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง หญ้านะครับหญ้าตายดีมากเนาะ นี่ครับ น้ำท่วมก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ หญ้านี่แทบจะมองไม่เห็นสีเขียวเลยนะครับ ก็รอติดตามกันไปนะครับว่า ข้าวโพดน้ำท่วมเนี่ยมัน จะได้สักประมาณ กี่โลกี่ตันนะครับ ก็เอาใจช่วย กันไปเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับก็ไม่มีใครทำให้เราเนาะ เราทำเองทั้งนั้นนะครับ เริ่มส่วนมากก็ เริ่มคอหักแล้วเนาะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ต้นมันไม่ล้มเยอะเนาะก็ ยัง อาจจะพอได้อยู่นะครับ ก็พามา เดินหรือว่าพามาชมประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่า ไปทางโน้นก็มันจะค่อนข้างรกนะครับ ไปไม่ค่อยสะดวกเนาะ คลิปนี้ก็จะพามาชม ไร่ข้าวโพดของผมประมาณนี้นะครับก็ เพื่อนๆคนไหนชอบสไตล์หรือว่าวิถีชีวิต แบบผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมก็จะได้มา ถ่ายคลิปเกี่ยวกับการทำการเกษตรเนี่ยครับ ให้ชมกันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ขอสวัสดีครับ รู้เรื่องแน่